สำหรับทุกคน
สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ
ยังมีวิตามิน
โอวัลติน channel ตอนนี้เราก็มาจับภาพ มุมสูงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าเป็นบิ๊กซี แถวแถวแยกสะพานควายนะครับ ยังเห็นครับยังเห็นรถวิ่งนั่นๆมี6 ล้อคันหนึ่ง น่าจะเป็น รถขนหมูนะครับ ที่สังเกตดู เห็นมอไซค์อยู่คันหนึ่ง ประกาศเคอร์ฟิววันแรกนะครับ สภาพการจราจรบนถนน เงียบกริบเลยครับกรุงเทพกลายเป็นเมืองร้างไปเลย
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะร่วมส่งคลิป
ทุกท่านมีความเห็นยังไงครับกับ
นะคะสามารถโหวตได้ทาง SMS 4240333 นะคะเพื่อ
เคอร์ฟิวครั้งนี้ 4 ทุ่มถึงตี 4นะครับรัฐบาลสั่งปิด
ระหว่างในรายการข่าวเด่นเที่ยงคืนสำหรับคลิปนะคะที่ได้รับเลือกรวมไปถึงผู้ที่ร่วมโหวตนะคะสามารถรับของที่ระลึกได้ทางสถานี
อันนี้เป็นภาพมุมสูง เงียบกริบเลยครับ
เราจะรวบรวมทุกเสียงทุกความเห็นของท่านในทุกแพลตฟอร์ม ติดตามได้
อันนี้เป็นถนนเป็นรถไฟฟ้านะครับ
ทีวีช่อง 22
เป็นรถไฟฟ้า
โควิด-19 เรา
หมอชิดเก่า
ไปด้วยกัน
ไม่มีรถวิ่งสักคันเลย
วิธีเลือกแชมพูปิด
ได้ยินรัฐบาลประกาศมาตรการเอาจริงนะครับ
2. กลิ่นไม่ฉุน 3. ปิดผมขาว
ใครฝ่าฝืนนี่มีโทษ หนักเหมือนกัน
โอเคเลยแผ่นเลือกโอเคเฮอร์เบิลค่ะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เงียบกริบ ถ้าเป็นอย่างนี้ สักปีหนึ่งเนี่ย กรุงเทพจะกลายเป็นเมืองร้าง มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร